ดูความช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วมกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ พี่น้องชาวอ่างทองอ่วมหนักเลยคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นพื้นที่รองรับน้ำเลยก็ว่าได้นะคะพี่เปิ้ล
ค่ะ
นาครค่ะก็เลยลงพื้นที่เนี่ยไปช่วยเหลือเยียวยาทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองค่ะ
ค่ะ
ประสบกับน้ำท่วมอยู่นะคะ แล้วก็สูงด้วยคุณผู้ชม เมื่อวานนี้พี่เปิ้ลเนี่ยแกไม่ได้ไปคนเดียวนะ พาน้องออก้าแชมป์เจ็ตสกีโลกไปด้วยพร้อมกับแม่จูนนะคะนำถุงยังชีพเนี่ยไปมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วม
อืม ค่ะ
ในอำเภอโพธิ์ทองค่ะ แล้วก็อำเภอไชโยนะคะ จังหวัดอ่างทองไปด้วยตัวเองแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ คือเราก็จะเห็นภาพทุกปีอะนะเวลามีน้ำท่วมหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำเนี่ยพี่เปิ้ลแกก็จะเกิดแบบว่าอยากไปช่วยเหลือและไม่ว่าจะเอารถกระบะเพื่อนแกหรือเจ็ตสกีอะไรอย่างเงี้ยที่แก
อืม อืม ค่ะ อืม
ขี่ถนัดอะไรอย่างเงี้ย
มันมีในหลายพื้นที่ที่เรือบางส่วนเนี่ยเข้าไม่ถึง
เข้าไม่
ใ
เ
ได้
ช่
จ็ตสกีเข้าไปได้พี่แกก็ช่วยเต็มที่แล้วคุณผู้ชมน้ำมันท่วมมาเป็นเดือนอ่ะมันขังนะมันเน่านะหลาย
นั่นไง
แหมนะเห็นใจ
พื้นที่นะ
โอ
จริงๆ
อ๋อ้
คุณผู้ชมก่อนจะเข้าหมู่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมดูถนนที่เคยใช้สัญจรซะก่อนนะคะ
อืม
ดูสิโอ้ยนะมันน้ำมันท่วมจริงๆตอนนี้มันน้ำท่วมขึ้นมาแล้วรถเล็กนี่เนี่ยก็คือแบบต้องระวังมากๆเลย
อืม
มันไม่สามารถผ่านได้จริงๆส่วนเส้นทางเข้าไปในหมู่บ้านค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงเลยคุณ
อืม
น้ำมันท่วมสูงมากต้องใช้เรืออย่างเดียวแล้วก็เจ็ตสกีเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ โอ้
อืมคุณดูน้องเชอรี่บอกเลยเออ
ภาพนี้แหละก็ช่วยกันขับเข้าไป นะคะ การลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะพี่เปิ้ลเนี่ยยังได้มอบเงินเยียวยาเล็กๆน้อยๆด้วยให้กับ
ค่ะ
ค่ะเออน่ารักมาก
พ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อน รวมไปถึงน้องๆนักเรียนที่บ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมด้วยเอาจริงๆที่ทำแบบนี้ไม่ได้ร่ำรวยมาจากไหนนะคะ
อืม
แต่เพื่อต้องการเป็นกำลังใจทุกๆคนเลย เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมพี่เปิ้ลเนี่ยยังเตรียมอาหารสุนัขมาให้ด้วยนะเพราะเห็นว่าในหลาย
อ๋ อ
ค่ะ
พื้นที่เนี่ยยังมีน้องหมาน้องแมวที่ติดอยู่บนหลังคาค่ะ
ใช่ออกไปไม่ได้ไง
นะคะคุณผู้ชมแล้วก็น้องหมาน้องแมวเนี่ยเขาอย่างที่รู้กันนะเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะ
ค่ะ
ใช่
คนก็อดหมาจะอิ่มได้ไงอ่ะอ๋อ
จริง
คุณผู้ชมเห็นใจจริงๆแล้วก็หลังจากภารกิจเมื่อวานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะพี่เปิ้ลเองเนี่ยก็ได้โพสต์ความในใจเอาไว้ด้วยนะคะหลังจากที่กลับจากช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เมื่อคืนเนี่ยฝนก็ตกกระหน่ำลงมาอีกรอบนึงฟ้าร้องน่ากลัวเลยเห็นใจชาวบ้านที่อ่างทองมากๆถ้าฝนตกลงมาเพิ่มอีกนะระดับน้ำเนี่ยก็จะสูงอีกแค่นี้ทุกคนก็สาหัสกันอยู่แล้วใครพอจะมีกำลังที่จะช่วยเหลือนะคะก็อยากให้เข้ามาช่วยด้วยนะครับเพราะว่าบางหมู่บ้านเนี่ยมันเข้าไปลึกคุณผู้ชมบางทีเห็นถนนเนี่ยมันก็ดูแบบว่าไม่ไกลหรอกแต่พอน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยมันจะมีซอก
ค่ะ อืม
อืม
ซอยเล็กน้อยและที่ฉันดูใน Instagram อ่ะมีแต่คนแก่คุณผู้ชม
อืม
อืม
พูดกันตรงๆมีแต่เด็กเล็กมีคนแก่และหมาเนี่ยเราบอกเลยว่าลอยคอ
ใช่ ลอยคอมาเลยอ่ะเคยเห็นภาพในโซเชียลเหมือน้กันคุณ
โอ
เนี่ยดูจากภาพจำไม่ได้เลยนะว่าเป็นแบบท้องถนน
ผู้ชม
ถนน
ภาพที่พี่เปิ้ลขี่เจ็ตสกีไปอ่ะเคยเป็นบ้านคนเคยเป็นทุ่งนาคือมอง
ใช่ โอ้
ค่ะ
ไปตอนไหนก็เนี่ยเหมือนแบบเป็นเขื่อนอ่ะ
เหมือนเป็นคลองอ่ะคุณดูสิ
ภาพเนี้ย
เหมือนเขื่อนเหมือนคลองไปเหมือนเขื่อนเหมือนคลองไปแล้วคุณผู้ชม่นะมองไม่ออกแล้วอ่ะ
อ่ะ ใช
จับทิศทางไม่ถูก
เออแต่ก็เป็นภาพที่คุ้นตามากนะที่เห็นพี่เปิ้ลกับครอบครัวเนี่
ค่ะ
ค่ะ
ยขับเจ็ตสกีให้ความช่วยเหลือในทุกๆครั้งเลยที่มีน้ำท่วมนะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เยียวยาได้ดีในช่วง
อืม
ค่ะ
ที่หลายๆคนกำลังประสบกับปัญหาแบบนี้อยู่นะคุณผู้ชมนะอ่ะ
ใช่ค่ะ